สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพที่สวยขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ Honda CR-V สองจุดศูนย์อี vtec ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ออโต้คันนี้เป็น Gen สี่ แล้วนะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ เก้าพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีแม็กลายสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ CR-V เครื่องยนต์ สองพัน คันนี้ขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ คันนี้มีกุญแจสำรองครบสองดอกนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วย เย็นทั่วถึงนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังกว้างขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ภายในสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ คันนี้ Airbag คู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน vtec เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มี S I นำหน้านะคะ S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ SUV น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ